เพราะว่าก็ช่วยพ่ออยู่
สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง
ใช่ค่ะ
เครื่องตัดหญ้า
พ่อเสียเราก็ไม่ได้ทำแล้วแม่ก็ทำคนเดียวไม่ได้แล้วค่ะ
ของจีน ของ ตอนนี้ของเป็นของจีนของไต้หวันและก็ของแท้
ก็เลยต้องหา ที่เราเรียนไว้ค่ะ
ว่ามีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไง
แล้วค่ะเหมือนเป็นแบบว่า
แล้วของแท้แรงกว่าของจีน
ค่ะ
หรือยังไงคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า ครับ
ก็ ยายเลี้ยงคนแรกยายเลี้ยง
ก็ มาดูถึงเครื่องตัดหญ้านะครับผม
คือคนหลังนี่ก็เลี้ยงเอง
ตัวนี้ เป็นของ จีน อายุก็ประมาณ7 ปีแล้ว
ลูกจบแล้วค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ ไต้หวันร้านค้าวอไต้หวันแต่อาจจะเป็นของจีนก็ได้หรือยังไงผมก็ไม่ทราบเรื่องนี้แต่ตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนครับ
ที่คุณฟ้าเสีย
ตัวนี้อายุ 20 ปียี่ห้อ
ป้ากับลูก
โอเรียวแม็ก T 740T รุ่นนี้ จำได้แล้ว 740T ยี่ห้อโอเรียวแม็ก ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ ตัวนี้ไม่แน่ใจยี่ห้อมันเนาะ ครับ แต่ก็เป็นเครื่องตระกูล 411 ตัวนี้ก็เป็น เครื่องก็น่าจะเป็น 411 เหมือนกัน แต่เมื่อก่อนฉลากมันเขียนว่า 404 มิตสึยาม่าครับผม คราวนี้มาเข้าประเด็น ครับ คือเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเราก็ต้อง พูดกันตามความเป็นจริงเนาะ คือของจีนเนี่ยคุณภาพเขาก็จะต่ำลงมา
ใช่ค่ะ
คือทำไมคุณภาพมันต่ำคือราคามันถูกครับ พอราคามันถูกเนี่ยอะไรไม่ว่าจะเป็น เสื้อสูบเอย คอเหวี่ยงเอยคลัตช์เอย ก้านเอยเพลาเอย หรือแม้แต่แฮนด์นะครับ มันของผมนี่หักไปนานแล้วครับผมเลยเอาเหล็กแป๊บมาทำนะครับ เป็นเพลาเอยเป็นหัวเกียร์เอยเนี่ยคุณภาพมันต่ำมันก็ต่ำตามราคาของมัน ก็ คือราคามันถูกอะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ ถามมันแรงไหมมันก็แรง ที่มันแรงเครื่องแท้ เครื่องแท้เครื่องจีนเนี่ย เครื่องเทียมเนี่ยที่ว่า เครื่องแท้เนี่ยไม่ได้แรงกว่าเครื่องเทียม เพราะว่า เครื่องเทียมเนี่ย หรือเครื่องจีนแดงบ้านเราเนี่ย ความแรงเนี่ยมันขึ้นอยู่ กับลูกสูบครับ ยิ่งลูกสูบใหญ่ซีซีเยอะมันก็แรง สมมติเทียบกันของจีนกับของแท้ สมมติของแท้ 40 ซีซี ของจีน 50 ซีซี ของจีนมันก็ต้องแรงกว่าครับเพราะของจีนมัน 50 ซีซีถ้าเปรียบเทียบตรงนั้นแต่ถ้าเรื่องความทนเนี่ยมันจะสู้ของแท้ไม่ได้ อย่างตัวเนี้ยสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยตัวละ 9,500 ซึ่ง พอราคามันสูงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อสูบคาบูถังน้ำมัน แม้แต่ถังน้ำมันก็ยังแข็งกว่าเพลาก้าน หัวเกียร์ มันก็จะมาตรฐานกว่าเพราะราคามันสูง พอราคามันสูงปุ๊บเนี่ย อะไรที่เขาทำมาประกอบกันเนี่ย มันก็จะ มีได้มาตรฐานกว่าคือแข็งแรงกว่ามากว่างั้นนะครับ ส่วนของจีน มันก็ต้องว่าแหละเพราะคุณภาพมันต่ำพอใช้ไปใช้มามันจะสึกหรอเยอะ ซึ่งเราก็ควรใช้ 2T ที่ผสมค่อนข้างจะเยอะ นิดนึง นะครับบ้านผมก็ใช้อยู่ประมาณ2ฝา2ฝาครึ่งต่อ1ลิตรนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อจะเลี้ยงพวก เสื้อสูบลูกสูบนะครับ เพราะว่าเครื่องยิ่งถูกเนี่ยคุณภาพมันก็ต่ำ อย่าไปขี้เหนียว 2T ครับเครื่องพวกนี้ถ้าเครื่องจีนนะเครื่องราคาถูก 2,000 3,000 อะไรประมาณนี้1,000 กว่าบาทยังมีครับเดี๋ยวนี้ อย่าไปขี้เหนียว 2T นะครับ ส่วนเครื่องไต้หวัน เจ้าตัวนี้นี่ ซื้อมาก็ใช้ได้สัก2 ปีแล้ว ก็ไม่เจออะไรยกเว้นถังน้ำมันแตกนะครับผม ก็ใช้ได้ไหมใช้ได้ เครื่องไต้หวันราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย ประมาณแต่ผมก็ไม่แน่ใจตอนนั้นซื้อมาก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 ประมาณนี้ครับรุ่นนี้ หรือจะเป็นของจีนแต่พ่อค้าก็ไต้หวันผมก็ไม่แน่ใจเรื่องนี้ แต่รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ดีเลยเพราะเป็นรุ่น 411 ขนาด 50 cc นะครับ ก็ถ้าจะว่าเครื่องบ้านผมใช้งานไม่หนักมันก็ไม่ใช่ก็ถือว่าหนักพอตัวอยู่ ก็ใช้ตัดหญ้าคาเนี่ยใช้ใบ18นะครับตัดหญ้าคา ตัดหญ้าป่าขนุนตัดหญ้าสวนพริกก็ไปหาดูในคลิปของผมได้ นะครับ คราวนี้ ถ้าจะซื้อเนี่ย ถ้ามีทุนเยอะๆนะ ถ้ามีทุนเยอะๆผมก็แนะนำให้เล่นของแท้ แต่ถ้ามีทุนน้อยลงมาหน่อยก็แนะนำให้เล่นของพวกไต้หวัน อะไรพวกนี้ถ้ามีทุนน้อยๆใช้งานไม่หนักมากก็นี่ให้เล่นของจีน ตัวนี้นี่ของจีนที่มันมีปัญหาร้อนแล้วดับเนี่ย คือ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกคอยไฟแล้วก็พวกคาบูเนี่ยมันทำระบบมาไม่ค่อยดีนะครับผม มันก็จะมีปัญหาในตรงนั้นส่วนตรงนั้นไป นะครับ ก็ ประมาณนี้ ส่วนของพวกไต้หวันนี่นะผมจะพูด ถ้าเครื่องจีนเนี่ยจะเลือกซื้อเนี่ย ควรซื้อที่คอยไฟค่อนข้างจะดีนะครับถ้าคอยไฟค่อนข้างจะดีมันก็จะ ใช้ได้นานเลยมันจะไม่น็อกดับ นะครับ ส่วนเครื่องแท้ มันก็ทำอะไรพวกทุกอย่างมันก็ดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมต้องไปขออนุญาตเปิดไฟก่อนครับถ้ามันตอนนี้ไม่ทักจะเริ่มมืดแล้วเนาะ ผมก็ได้ไปเปิดไฟแล้วครับได้สว่างขึ้นมาหน่อย คือต่อเลย เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ๋อ ครับ พวกเครื่องเนี่ยเครื่องตัดหญ้าถ้าเป็นของจีนส่วนใหญ่มันจะเสียที่คอยไฟนะครับ ปัญหาเรื่องการน็อกดับเอ่ย อะไรเอ่ยเนี่ยก็จะ ส่วนมากจะอยู่ที่คอยไฟครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนถังน้ำมันไปแล้ว เปลี่ยนคาบูไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนคอยไฟไปชุดหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรยกเว้นถังน้ำมันเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนเจ้าโอซิแม็ก โอเลแม็ก เคยเปลี่ยนคาบูครับ มันใช้มา 20 ปีมันก็เป็นธรรมดานะครับว่า คาบูมันหลวมนะครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนเอง เอาของรุ่น 260 ใส่ ก็ใช้ได้ครับผม ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แล้วผมก็ใส่ใบวงเดือนตัดไม้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ ปัญหาของเจ้าตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งคือ ปัญหาของเจ้ารุ่นนี้ อีกตัวนึงก็คือ เพลาของมันเนี่ยไอตัวเนี้ย มันทำมาไม่ค่อยดีนะครับผมมันเจาะน็อตไว้แค่ตัวเดียวครับ พอเราใช้ใบยาวๆไปนานมันจะบิดมันจะคอน ผมก็เลยเอายางมามัดไว้ ถ้าเหมือนพวกนี้จะดีกว่า รุ่นนี้หัวเกียร์ดีนะครับ ไม่ได้หัวเกียร์ดีมันทำออกแบบอาจจะดีชั่วค่อนข้างจะดี มันมีน็อตยึดสองตัว นะครับน็อตยึดสองตัวแล้วก็น็อตตัวนี้ตัวหนึ่งสามตัว ถ้ารุ่นนี้มันจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วข้างล่างตัวเดียวครับ มันไม่มีตัวข้างบน มันก็รัดไม่แน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็จะลอง ติดเครื่อง ให้ชมให้ฟังเสียงกันนะครับผม แต่ก่อนนั้นผมต้องไปขอดูน้ำมันเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาฟังเสียงเจ้าโอเลแม็กเป็นตัวแรกเลยนะครับผม ก็ได้พอฟังพอหอปากหอมคอนะครับ ต่อไปก็มาฟังตัวกาลิโต้หรืออะไรสักอย่างหรือของไต้หวันนะเรียกพันนี้ดีกว่าครับ ก็สำหรับของไต้หวันก็ได้ฟังที่เรียบร้อยครับขอหอมปากหอมคอนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวจีนแดงนะครับผมก็ได้ฟังเสียงไปเรียบร้อยเนาะ ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับผม ก็เร่งดังไม่ได้ด้วยเพราะนิ่มกลางคืนนะครับก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ มีอะไรติชมมาได้ครับผมสวัสดีครับ